สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมา แนะนำเกี่ยวกับเกมหนึ่งให้ทุกคนได้ดูนะครับ แต่ก่อนที่ผมจะไปแนะนำเกี่ยวกับเกมนี้ถ้าคุณผู้ชมคนไหนที่แวะผ่านเข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามในช่อง YouTube ของผมผมก็ฝากกดติดตามแล้วผมก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยกันนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอให้ทุกคนได้ดูต่อไปเรื่อยๆนะครับเอาละครับมาเข้าในตัวคลิปต่อเลยนะครับ ทุกคนเกมนี้ที่ผมจะแนะนำในตัวเกมนี้มีชื่อว่า Hunting Sim Crazy Game นะครับ เกมนี้มันจะเป็นเกมล่าสัตว์อะครับ แบบว่าตัวละครในเกมนี้มันจะเป็นเกมสไตล์โพลีกอนนะครับ ตัวละครจะเป็นมุมมองบุคคลที่3ครับ คืออย่างถ้าผมโหลดเกมนี้มาเล่นหรือว่าคุณผู้ชมโหลดเกมนี้มาเล่นแล้วใช่ไหมตัวละครมันจะคือ ผมและคุณผู้ชมมาสามารถเห็นตัวละครได้จากด้านหลังครับ เป็นตัวละครในมุมมองบุคคลที่3เกมนี้มันเป็นเกมแนวล่าสัตว์แบบว่าเปิดโลกครับ เป็นเกมแนวล่าสัตว์แบบว่า Open World อะไรแบบนี้ครับ เราจะไปที่ไหนก็ได้ครับ เราจะใช้ตัวละครไปล่าสัตว์ที่ไหนก็ได้ครับ แล้วในตัวเกมนี้มันก็จะขับรถได้ด้วยครับ ขับรถยนต์ไปล่าสัตว์อะไรแบบนี้ครับ ในตัวเกมนี้ เริ่มโหลดใหม่ๆ มันก็จะใช้ ความจำโทรศัพท์อยู่ที่ 57 เมกะไบต์นะครับ พอโหลดตัวเกมนี้เสร็จแล้วใช่ไหม ผมคิดว่าในตัวเกมนี้มันน่าจะประมาณ 200 เมกะไบต์นะครับ ความจำในเกมนี้มันจะประมาณ 200 เมกะไบต์ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมสนใจ คุณผู้ชมก็สามารถโหลดเกมนี้มาเล่นได้นะครับทุกคน มันเป็นเกมแนวล่าสัตว์ในป่าอะไรแบบนี้ครับ ขับรถยนต์แล้วก็ใช้ปืน ใช้ตัวละครใช้ปืนแล้วก็ขับรถไปล่าสัตว์ในป่าอะไรแบบนี้ครับ เราจะไปล่าสัตว์ที่ไหนก่อนก็ได้ครับ มันจะเป็น แนวโลกเปิดครับ อย่างที่ผมบอกก่อนหน้านี้ครับ มันจะเป็น Open World ครับ ไอเกี่ยวกับเกมนี้มันก็ จะพิมพ์ประมาณว่ายินดีต้อนรับสู่โลกหลายมิติของการล่าสัตว์ชั้นยอด การ ล่าสัตว์ในป่าจำลองสถานการณ์ ในตัวเกมนี้มันไม่มีวิดีโอตัวอย่างให้ทุกคนได้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนได้ดูรูปภาพแทนแล้วกันนะครับ ผมจะไล่ๆไปทีละรูปภาพนะครับ เนี่ยครับรูปภาพรูปแรกมันก็ประมาณนี้ครับ แล้วรูปที่2เนี่ยครับตัวละครก็เป็นตัวละครสไตล์เกมโพลีกอนนะครับ ตัวละครในมุมมองบุคคลที่3ในมุม คือเห็นตัวละครจากด้านหลังคือ ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเห็นตัวละครได้360องศาเลยหรือเปล่านะ แต่ผมคิดว่าการบังคับปุ่มอะไรอย่างเงี้ยอย่างจะดูตัวละครผมคิดว่าน่าจะดูตัวละครได้มุมมอง360องศาเลยนะครับ เนี่ยครับรูปภาพ เนี่ยครับเราสามารถใช้ปืนแล้วก็ซูมกล้อง ไปที่สัตว์ที่เราเจอได้ครับแล้วเราก็ใช้ปืนยิงสัตว์ตัวนั้นได้ครับ เนี่ยครับรูปภาพผมก็ไล่ๆให้ทุกคนได้ดูนะครับ ไอเกมเนี้ยผมไม่รู้เหมือนกันว่าในตัวละครมันมีให้เราใช้ได้ประมาณกี่ตัวนะ เพราะว่าในตัวเกมเนี้ยผมไม่เคยโหลดไม่เคยเล่นเลยครับ เนี่ยครับรูปภาพนี้มันเป็นอะไรที่ตลกมากเลยครับ <laughs> ตัวละครแบบว่าแกล้งตายครับเวลาตัวละครเจอหมีแล้วก็ตัวละครก็แกล้งตายแล้วก็ <laughs> แล้วหมีก็ไม่รู้ว่า จะทำร้ายตัวละครหรือเปล่านะแต่อันนี้มันเป็นรูปภาพไปดูครับในตัวเกมนี้มันจะมีแบบนี้หรือเปล่า เนี่ยครับตัวละครแกล้งตายแล้วก็มีหมีอยู่ข้างๆนะครับ <laughs> มันเป็นอะไรที่ดูแล้วตลกมากเลยครับทุกคน เนี่ยครับมันก็จะมีอันนี้มันเป็นหมาจิ้งจอกหรือเปล่านะ เอ้า แล้วผมไปกดอะไรวะเนี่ย เนี่ยครับรูปภาพ มันก็ประมาณนี้แหละครับทุกคน ถ้าหากว่าคุณผู้ชมคนไหนสนใจอยากที่จะดาวน์โหลดเกมนี้คุณผู้ชมก็สามารถโหลดเกมนี้มาเล่นได้นะครับเกมนี้มันเป็นเกมแนวออฟไลน์ครับ เกมแนวไม่ใช้เน็ต ก็ คุณผู้ชมอยากจะโหลดคุณผู้ชมก็สามารถโหลดได้เลยนะครับ เอาละครับคลิปนี้ผมก็มาแนะนำเกี่ยวกับเกมนี้ให้ทุกคนได้ดูประมาณนี้นะครับถ้ายังไงคุณผู้ชมก็ไว้รอชมคลิปวิดีโอของผม ได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับคลิปนี้ผมก็ลาทุกคนไปก่อนนะครับไปแล้วครับ